เนื้อสัตว์เครื่องปรุงมันอันตรายจริงไหมวันนี้จะมาตอบคำถาม คุณอำนวยสมุทรปราการนะคะซึ่งก็จะมีหลายๆคนเนาะที่สงสัยแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะท่านนี้ที่ถามนะคะมีคนที่ถามลักษณะแบบนี้เยอะ อ่าเนจะตอบแบบนี้นะคะว่าคำว่าเนื้อสัตว์ก่อนเนาะเนื้อสัตว์เนี่ยอันตรายจริงไหมถ้าเราพูดในระบบของความอันตรายไม่อันตรายที่ไม่เกี่ยวกับความเชื่อศาสนา อันนี้เราจะไม่พูดถึงความเชื่อศาสนานะคะแต่เราจะพูดถึงความจริงกับร่างกาย คำว่าความจริงก็คือถ้าเราคิดนะว่าถ้าเนื้อสัตว์อันตรายจริงๆคนที่กินเนื้อสัตว์ก็จะเกิดปัญหาได้นะคะก็จะเป็นโรคมะเร็งก็จะเป็นโรคกันทุกคนทุกคนที่กินเนื้อสัตว์จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ ทีเนี้ยอันนี้คือประเด็นที่ว่าอันตรายจริงไหมนั่นแปลว่าอันตรายไม่จริงใช่ไหมเนื้อสัตว์เนี่ยเพราะไม่งั้นคนกินเนื้อสัตว์ก็จะเป็นมะเร็งส่วนคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์บางคนกินเจมาทั้งชีวิตก็เป็นมะเร็งได้ที่พูดเนี่ยไม่ได้บีบคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะแต่เนะกำลังจะให้ความรู้นะว่า คำว่าเนื้อสัตว์ ที่เป็นอาหารเวลาที่เราไม่ได้เป็นคนกินเจไม่ได้เป็นวีแกนเราเป็นคนปกติทั่วไปที่ยังกินอาหารที่หาได้ง่ายกินได้ง่ายอะตามความคิด ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก มันจะอันตรายไม่อันตรายมันจะดูจากอะไรนะคะซึ่งเนื้อสัตว์เนี่ยจะอันตรายหรือไม่อันตรายเนี่ย วิธีการ ที่มาที่ไปก็เหมือนพืชอะค่ะสมมุติว่าพืชมี สารเคมีใช่ไหมคะมันก็อันตรายนะสมมุติว่าเราปลูกผักฉีดยาฆ่าแมลงใช้สารเคมีในดินอย่างเงี้ยมันก็จะอันตรายเวลาเราเอามากินเนื้อสัตว์ก็เช่นเดียวกันค่ะพวกเนื้อสัตว์เนี่ยอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นเนื้อสัตว์สมัยก่อนที่เป็นธรรมชาติเราไป จับสัตว์มาจากธรรมชาติจากป่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ในปัจจุบันเนี้ยค่ะเนื้อสัตว์อย่างหมูอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นหมูเลี้ยงเนาะ กุ้งเงี้ยเขาก็เลี้ยงอาหารทะเลพวกนี้เนาะ ไก่อย่างเงี้ยเขาก็เลี้ยงแล้วเขาก็จะให้สารเร่งโตประเด็นของความอันตรายของพวกเนื้อสัตว์อะค่ะมันคือฮอร์โมนคือยาปฏิชีวนะที่เขาใส่เข้ามาทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเรากินมันจะอันตรายตอนนั้นเลยไหมมันอาจจะไม่ได้อันตรายเลยเพราะเราไม่ได้กินซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนตลอดเวลาเนาะ เวลามนุษย์เรากินมันก็จะมีการ เอ่อเขาเรียกว่าผลัดเปลี่ยนกันกินเนาะไม่ได้กินอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ทีเนี้ยแต่เราต้องรู้เอาไว้ว่าพวกเนื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะเขาจะฉีดฮอร์โมนใส่ยาปฏิชีวนะทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อที่เราต้องควรพึงระวังสมมติเราจะเป็นคนกินกินไก่กินหมู อ่ามันก็จะมียาปฏิชีวนะ ก็จะมีในส่วนของฮอร์โมน หรือฮอร์โมนเร่งเนื้อแดง ฮอร์โมนเร่งโตอะไรก็ว่ากันไป อันนี้คือการเลี้ยงนะคะ รวมถึงอาหารทะเลก็เช่นเดียวกัน อาหารทะเลเนี่ย เวลาเราเผาขยะก่อฟืนก่อไฟ เผาขยะเนาะ ในดินเนี่ยก็จะซึมเข้าดิน แต่พอไหลลงไปในน้ำก็จะไหลไปในน้ำเหมือนกัน ทะเลเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันสกปรกมากเลยเนาะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลี้ยงด้วยด้วยฟาร์มปิด อย่างเช่นเขาเลี้ยงกุ้งกันเนี่ยเนาะ แต่ซึ่งเลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาจะมีอาหารกุ้งเป็นอาหารที่ไม่ใช่ธรรมชาตินะคะ เขาก็เลี้ยงด้วยอาหารเหมือนปัจจุบันเนี่ยแมวเป็นมะเร็งเยอะเพราะแมวจะกินอาหารเม็ด เพราะไม่ได้กินจากธรรมชาติ กุ้งก็เหมือนกันค่ะ กุ้งเขาก็เลี้ยงไม่ใช่อาหารธรรมชาติ อันนี้คือที่เลี้ยงเองเนาะ หรือแม้แต่ปลาที่เขาเลี้ยงเอง เขาก็จะมีสารเร่งนู่นเร่งนี่ให้ปลาให้กุ้ง ส่วนถ้าเรากินปลาธรรมชาติ ปลาที่มาจากทะเล ก็จะมีโลหะหนัก มีพวกพลาสติก มีพวกขยะ โดยเฉพาะหอย หอยเนี่ยมันก็จะดูดกินสิ่งสกปรกเข้าไปในตัวของมัน มีโลหะหนัก ซึ่งเวลาเวลาใครที่กินกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเล ต้องไปตรวจโลหะหนัก ซึ่งโลหะหนักเนี่ยมัน มันเป็นเวลาเราไปตรวจเราจะพบธาตุเหล็กในตัวเองเยอะเนาะ อันนี้ก็คือปัจจัยที่จะทำให้ก่อมะเร็งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เนี่ยที่มาที่ไปนะ ถามว่าเนื้อสัตว์อันตรายจริงไหม เอ่ออาจจริงแล้วก็อาจไม่จริง จริงก็คือว่าถ้าเลี้ยงแบบที่เนกล่าวมา หรือแหล่งที่มามันเป็นแบบนั้นมันก็อันตรายอะค่ะ แต่ถ้ามันเป็นแบบว่าโอ้โหเราไปจับมาจาก ป่าเนาะเป็นแบบธรรมชาติ หมูธรรมชาติ ไม่ได้เลี้ยงด้วยสารยาอะไรพวกเนี้ย อันนั้นก็ปลอดภัยเหมือนไก่สมัยก่อนอะเลี้ยงแบบไม่ได้ใช้สารเร่งโตแบบเนี้ย อันนี้คืออันที่หนึ่งนะ อันที่สองนอกจากแหล่งที่มาแล้ว ก็คือกรรมวิธีค่ะ สมมุติว่าเขาเอามาใส่ฟอร์มาลีนเขาเอามาใส่สารไม่ให้มันบูดเน่าเร็วอย่างเงี้ย เออเนื้อสัตว์มันก็จะมีข้อพึงระวังตรงนี้นะคะ กับอีกแบบหนึ่งวิธีการปรุง สมมุติว่าถ้ามีการปรุงยิ่งเนื้อสัตว์แปรรูปเนาะไส้กรอก ลูกชิ้น กุนเชียง อันนี้เนื้อสัตว์แปรรูปมันก็จะมีสารที่ใส่กันบูดกันเสีย แต่งกลิ่นแต่งใส่ อะไรรสชาติปรุงอะไรกันเข้าไป อันนี้ก็สารพิษสารเคมีก็จะเป็นแบบนี้คำว่าเครื่องปรุงเนี่ยนะคะ เครื่องปรุงเนี่ยที่อันตรายนะคืออันตรายเพราะว่ามันแปรรูปอย่างน้ำตาลเนี่ยโดยปกติถ้าเรากินน้ำตาล เรากินข้าวข้าวก็จะมีน้ำตาลนะคะ เรากินเส้นเส้นก็จะมีน้ำตาล เรากินแป้ง แป้งก็จะมีน้ำตาล แต่ถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลเข้าไปอีกน้ำตาลแปรรูปบางคนสงสัยน้ำตาลแปรรูปคืออะไรน้ำตาลแปรรูปมันมีหลายเวอร์ชั่นค่ะ เวอร์ชั่นที่อันตรายที่สุดก็คือน้ำเชื่อมข้าวโพดสังเคราะห์มาเป็นน้ำตาลน้ำเชื่อมเขาเรียกว่า high สูงเนาะฟุกฟุกโตสฟุกโตสเนี่ยเวลาไปเจอร่างกายมันจะมีการกระตุ้นอินซูลินที่แรงๆนะคะหลอดเลือดมันก็จะอักเสบเนาะ ฟรุกโตส corn syrup ก็มาจากน้ำตาลข้าวโพดน้ำเชื่อมพวกเนี้ย เขาใช้น้อยแต่ความหวานมันแรงให้นึกถึงมะนาวเทียมอะค่ะ ใช้ช้อนเดียวทั้งหอมแต่งกลิ่นเนาะทั้งรสชาติก็แต่งรสชาติเข้าไปอย่างเงี้ยเออมันมีความเปรียบเทียบคล้ายกันน้ำตาลเทียม เอ่อมะนาวเทียมจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย ส่วนน้ำตาลแม้ว่าจะไม่เทียมแต่เขาแปรรูปก็คือน้ำตาลเป็นช้อนๆน้ำอ้อย น้ำอ่าน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายมันจะมีการเอาไปฟอกสีนะคะน้ำอ้อยอาจจะไม่ฟอกสี เวลาเรากินเราต้องรู้จักว่าเอาฟอกสีมันก็มีสารฟอกสีนะแต่ถ้าไม่ฟอกสีถ้าเรากินมากเกินไปในหนึ่งวันเนี่ยร่างกายต้องการหกช้อนชาพอแล้วในหนึ่งวันนะในเลือดเนี่ยมีแค่หนึ่งช้อนชาทั้งร่างต้องการแค่นี้พอแล้วแล้วจริงๆแล้วร่างกายผลิตน้ำตาลสังเคราะห์น้ำตาลด้วยการเปลี่ยนไขมันมาเป็นกลูโคสได้เวลาที่ร่างกายขาดน้ำตาลก็จะไม่ได้เสียชีวิตอะไรไปเราไม่ต้องกินน้ำตาลเลยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อันนี้คือเครื่องปรุงที่อันตรายกับ กับเซลล์ในร่างกายก็คือกลุ่มน้ำตาลเนาะเราก็ต้องเลือกให้เป็นถ้าเราจะกินจริงๆอะค่ะ เราก็ต้องกินแบบพอดีพอเหมาะกินแบบที่ดีที่สุดเนาะคือน้ำตาลเกรดที่ดีที่สุดปัจจุบันเนี้ยเขาก็จะมีน้ำตาลที่มันแทบจะไม่กระตุ้นอินซูลินก็มีนะอย่างตอนนี้ดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยเน่ก็จะไม่กินน้ำตาลแต่จะไปเลือกกิน กล้วยแทนเพราะในกล้วยจะมีน้ำตาลไปเลือก กินมะม่วงแทนมะม่วงมะม่วงสุกก็จะมีน้ำตาลเราก็ไม่ได้กินน้ำตาลเป็นช้อนๆนะคะซึ่งคนที่สามารถกินน้ำตาลเป็นช้อนๆได้เนี่ยมันก็มีปัจจัยของการกินได้อยู่ถ้าร่างกายของเขาเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ดีนะมีการออกกำลังกายมีกล้ามเนื้อ มีเซลล์เซลล์ไขมันที่รองรับเป็นไขมันแบบแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะเอาน้ำตาลไปใช้เอาน้ำตาลไปเก็บไม่เอาไปแพ็คแบบว่าเป็นน้ำตาลเยอะๆเยอะๆแล้วเป็นไขมันในเส้นเลือดลักษณะแบบนี้นะคะสรุปก็คือถามว่าเนื้อสัตว์อันตรายไหมอาจจะอันตรายหรือไม่อันตรายขึ้นอยู่กับที่มาการปรุงนะคะแล้วก็ปริมาณการกินด้วยสมมุติว่า ถ้า ปรุงน้อยๆแล้วเรากินไม่ได้เยอะ ร่างกายเนี่ยมีกระบวนการในการเซตร่างกายนะคะ เวลาเราดูแลสุขภาพมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารเพียงอย่างเดียวนะคะมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราด้วยขึ้นอยู่กับปริมาณการกิน ขึ้นอยู่กับ เวลาเรากินแล้วเนาะขึ้นอยู่กับการพักการกินด้วยวันนี้ถ้าเรากินห้ามื้อหกมื้อกินเยอะเกินไป เออมันก็ร่างกายก็ทำงานเยอะเกินไปไม่ได้เซตร่างกายเลยแต่ถ้าเรากินแต่พอดีกินสองมื้อกินสามมื้อ หรือถ้ากินมื้อเดียวก็กินของที่มีคุณภาพแล้วกินมื้อเดียว ร่างกายก็เซตมาสุขภาพดีได้วันนี้เราจะเลือกอาหารแบบไหนนะคะเลือกตาม เขาเรียกว่า ตามสภาพร่างกายอะถ้าวันนี้สภาพร่างกายของเรารับได้ กินแล้วเคี้ยวละเอียดเออถูกกันโอเคสุขภาพมันก็จะดีเพราะว่าในการดูแลสุขภาพหัวใจสำคัญเมื่อเราอายุมากขึ้นเราต้องทานโปรตีนให้พอนะคะในโปรตีนเนี่ยมีกรดอะมิโนที่จำเป็นในการซ่อมแซมร่างกายแบบนี้แต่ถ้าเราขาด ตอนแรกๆจะไม่เป็นไรการขาดโปรตีนนะคะ แต่พอนานไปเนี่ยมันชี้วัดเนาะสมมติผ่านไปห้าปีสิบปีเราจะรู้แล้วว่าเอ้ยพอเรามีอายุที่มากขึ้นทำไมร่างกายเราอ่อนแอลงเพราะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นเหมือนกับโครงสร้างที่ร่างกายจะต้องเอาใช้ถ้าเรากินเนื้อสัตว์เราก็เลือกเนื้อสัตว์ที่ถูกต้องกับเราถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์เราไปเลือกพืช ก็เหมือนกันก็ต้องเอาพืชที่ไม่ได้ปลูกด้วยยาเคมีเนาะแล้วก็มาปรุงให้ถูกต้องแล้วก็มาดูปริมาณโปรตีนในพืชให้หลากหลายและเพียงพอซึ่งพืชเนี่ยก็จะมีประเภทถั่วห้าสีพวกนี้เนาะเราก็เอามากินแต่ถ้าวันนี้ เราเป็นคนฝั่งเนื้อสัตว์มันก็อาจจะง่ายกว่าเพราะเนื้อสัตว์มันมีพวกไข่เนาะไข่นมอย่างเงี้ยมันก็เนยอย่างเงี้ยของแท้เนยแท้นะก็จะได้กรดอะมิโนที่หนาแน่นและเพียงพอถ้าเรากินได้นะคะแต่ถ้าเราเป็นคนไม่เนื้อไม่นมไม่ไข่ทั้งสิ้น เราเลือกฝั่งพืชถ้าบางท่านเลือกฝั่งพืชนี้จะแนะนำโปรตีนชงง่ายดีโปรตีนชงเนี่ยโปรตีนผงเนี่ยไม่ได้อันตรายอย่างที่เขาว่าแต่ที่อันตรายคือว่ามันมีพวกสารนู่นสารนี่สารนั้นใส่มาเยอะแยะเต็มไปหมด มันก็เลยทำให้เกิดอันตรายกับไตเนาะเวลาที่เราจะกินเราก็พึงระวังคำว่าพึงระวังคือให้ดีไปตรวจไตก่อนไปตรวจร่างกายก่อนแล้วค่อยมากินซึ่งอย่างตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นคนที่ทานโปรตีนผงเพราะว่า โปรตีนผงเนี่ยข้อดีก็คือว่าเราคุมปริมาณได้วันนี้เราต้องการโปรตีนกี่กรัม เราก็ใช้โปรตีนผงช่วยนะคะแล้วโปรตีนผงเนี่ยอีกข้อดีหนึ่งก็คือมันสะดวกสบายนะแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายแล้วในปัจจุบันเนี่ยโปรตีนผงเขามีการพัฒนานะคะและโดยเฉพาะผู้ผลิตแบรนด์ยัวเนี่ยที่เนะจำหน่ายยัวเบต้าโกแคนยัวฮอทอนโคเอนไซม์คิวเทนเขาก็ทำยัวนิวทริแพลนโปรตีนขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ร่างกายต้องการโปรตีนที่เพียงพอในผู้ป่วยมะเร็งหรือคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์คนที่กังวลเรื่องถั่วเหลือง จี เอ็ม โอ เขาก็เอาโปรตีนตัวนี้มาเสิร์ฟให้กับเราซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทานยัวนิวทริแพลนโปรตีนซึ่งเป็นโปรตีนที่เป็นโปรตีนผงที่ชงง่ายนะคะไม่มีส่วนผสมของคอเลสเตอรอลแล้วก็นมวัวนะเนี่ยข้อดีของโปรตีนผงก็คือว่า บางคนไม่ต้องการคอเลสเตอรอล <laughs> ไม่ต้องการไขมัน เพราะต้องการทานโปรตีนเพียวๆ เราก็เลือกได้จากโปรตีนผง เพราะว่าอย่างในสัตว์เนี่ยบางทีมันก็ยังมีไขมันติดมาเนาะ ในสัตว์มันมีคอเลสเตอรอลติดมา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครกำลังมองหาโปรตีนพืชอยู่นะคะ แนะนำนะคะ Your NutriPlan Protein
ดื่มง่ายมาก ไม่ต้องเคี้ยวลื่นคอเลือก Your NutriPlan โปรตีนกระปุกนี้เลยนะครับ